ตรงไหนเอาจะให้เขาทาตรงไหนยื่นมา
เอามือมาเอามือมาให้มันจบจบ
เออนี่
จ้า
โอ้ก็ขี้งอนเถอะปะ
กาแฟมันขึ้น
นั่น
เริ่มแล้ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวอีกนิดเดียว
นั่น
ทามือพอ
223ตะกร้าแล้วครับ
นี่ขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้สากมากเลยไม่ใช่เนื้อครีม
ช็อตนี้น่ารักอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคู่ของพีพียูกิไหทองคำนะคะ คู่รักสายลูกทุ่งที่แฟนๆติดตามกันมาตลอดต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดทั้งคู่ค่ะได้เสิร์ฟโมเมนต์หวานกลางไลฟ์ขายของอีกแล้วค่ะทำเอาบรรยากาศนะคะเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความน่ารักจริงๆ เพราะไม่ว่าทั้งคู่นะคะจะทำอะไรก็มักมีโมเมนต์ให้เห็นความใกล้ชิดและความน่ารักอยู่เสมอค่ะ เรียกได้ว่าความหวานของพีพียูกินะคะไม่เคยลดลงเลยค่ะ และยิ่งเวลาผ่านไปนะคะ ความหวานก็ยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนหลายคนนะคะยกให้เป็นอีกหนึ่งคู่รักสายลูกทุ่งที่แฟนๆเชียร์สุดใจจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ และในไลฟ์ขายของครั้งล่าสุดนะคะ ก็มีโมเมนต์ที่ทำให้คุณผู้ชมนะคะ ถึงกับต้องอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว เพราะหนุ่มพีพีเล่นทีเผลอค่ะ จับมือของยูกิแบบใกล้ชิด และลงไปจุ๊บที่มือเธอเบาๆแบบชัดเจนเลยค่ะ ซึ่งทำให้ภาพรวมของไลฟ์ครั้งนี้นะคะ เต็มไปด้วยความหวานจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ และแฟนคลับนะคะที่ได้เห็นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่า 3 วันดี 4 วันงอนจับมือรักกันให้ราบรื่นเด้อเลิกงอนกันได้แล้วบ่อยเกิน แล้วแฟนคลับอีกคนนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เสริมค่ะ บอกว่าดูที่เหตุและผลค่ะรอบนี้ไม่ใช่การงอนแล้ว แต่เป็นการถอยออกมาเงียบๆเพื่อเยียวยาใจตัวเอง ทั้งที่รักมากๆ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่าค่ะ รักเขาทั้งสองคน แล้วก็ยังมีคอมเมนต์บอกอีกนะคะว่ารักที่สุดค่ะพี่ยู พร้อมบอกอีกนะคะว่ารักมากๆนะทั้งสองคนจับมือกันแน่นๆ แล้วก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จจ้า และแฟนๆ ก็ได้บอกว่าน่ารักมากพวกเธอรู้ไหมรักรักรักนะ แล้วก็ได้บอกอีกค่ะว่ายังรักกัน ซึ่งถ้าใครได้ดูในไลฟ์นะคะ ก็จะเห็นว่าสาวยูกิเองเนี่ยก็ยังเขินเล็กน้อยนะคะทำให้โมเมนต์นี้นะคะ ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่การจัดฉากหรือว่าทำขึ้นเพียงเพื่อโชว์ค่ะคุณผู้ชมสำหรับแฟนๆ ที่ติดตามคู่พีพียูกิไหทองคำนะคะ นี่ถือเป็นอีกครั้งที่ได้เห็นโมเมนต์หวานๆ แบบใกล้ชิด real ๆ เลย แฟนๆ หลายคนนะคะ ก็ลุ้นและฟินไปพร้อมๆ กันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตรงไหนเอาจะให้เขาทาตรงไหนยื่นมา
เอามือมาเอามือมาให้มันจบจบ
เออนี่
จ้า
โอ้ก็ขี้งอนเถอะปะ
กาแฟมันขึ้น
นั่น
เริ่มแล้ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวอีกนิดเดียว
นั่น
ทามือพอ
223ตะกร้าแล้วครับ
นี่ขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้สากมากเลยไม่ใช่เนื้อครีม
เจ็บจะบาก
มีคุณแอมแปะละเห็นบอ
ไม่ผมจะให้ทดสอบว่ามันจริงนะครับเพราะแบบไม่มีอะไร
เนี่ยแล้วกลิ่นเป็นยังไงคะเมื่อกี้
ไม่ทันครับเมื่อกี้ไม่ทัน แต่ตรงนี้
มันมีกลิ่นไหมมันมีสีมีกลิ่นอะไรไหมเพราะว่า
เฮ้ยเนียนนุ่มมากเลย
เป็นสีเนื้อเนื้อครีมเป็นสีเนื้อนะคะเป็นเนื้อ
อ่า
primer ไม่เหนียว
เออเอา
อะไรครับ
เอาคือ
อ้าว
ไม่ได้
อย่าให้อย่าให้
อย่าให้อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนบักลาอย่าฟังให้
อ่ะเอาปอบน้องปอบเอ้ยปอบพี่หน่อยปอบพี่หน่อยปอบน้องก่อน